นี่ของผา
ขอบคุณหลายครับเอ่ย
เอ้าแล้วของอ้ายได้แจงได้ซื้อของมาฝากอ้ายบ่เนี่ย
ซื้อมาให้แล้วเนาะของไอ้ยินน่ะแจงตั้งใจซื้อมาให้เลย
อยู่ไสล่ะ
นี่เด้
ซื้อหวีมาฝากคนหัวล้าน แล้วคุณจะเอาหวีไปให้ยังล่ะเนี่ย
ล้อเล่นซื่อๆสำหรับไอ้ยินน่ะ มันต้องชิ้นนี้
โอ้โห งามขนาดเลยสีเดียวกับเจ้าวาดวัดเลย เดี๋ยวอ้ายไปลองเบิ่งกันเด้อ
อย่าเฝ้าไปยินมุกมันร้องชุดอยู่ในห้องอ่ะยังไม่ได้เสร็จเลย
เอาที่
มุกมุกร้องชุดเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วจ้ากำลังออกไป
โอ้ใส่ได้พอดีเลยงามงามนะมุกเนาะ
งามอยู่บ่เหรอแจงมุกบ่เคยใส่ชุดแบบนี้บ่มั่นใจเลย
ว้าวงามบ่งามกับเบิงบักผาก็แล้วกัน นั่งเบิงอ้าปากหวอเลย
นี่อย่างกันผมกับ คิดอย่างเพื่อนๆเอง
เหรอ
อืม
แล้วของมิยาล่ะแม่
ของลูกสาวแม่ มันต้องชิ้นนี้
ขอบคุณหลายจ้า
มากบ่ล่ะลูก
มากหลายเลยจ้าแต่ว่าเมียขอโทษอยู่เรื่องหนึ่ง
ขอโทษเรื่องอีหยังล่ะลูก
ขอโทษเรื่องที่ต้องเฮ็ดความสะอาด เตียงนอนให้แม่แต่ว่าเมียบ่ได้เฮ็ดเมื่อคืนนี้แม่ก็เลยถูกมดกัดอีกแล้ว
บ่เป็นหยังดอกลูก
น้องมิยาอาภาก็เกือบไปได้รับคือกัน แต่อาภาสำลีอุดหูไว้ก็ได้รับสบายเลย น้องมุก ไปแจ้งแล้วถามหาน่ะ
มีหยังอยู่บ่
บ่ฮู้คือกัน
โอเคจ้ะ
กับมุก
อีหยังไอ้ผา
มีหยังดอก อยากสิบอกว่า ว่างหันนี่ใส่ชุดนั้นแล้ว งามคักเนาะ
มาหย่องกันแบบนี้ มีอีหยังอยู่บ่
บ่มีอ้ายก็ อยากย่องซื่อๆล่ะ แล้วน้องมุกบ่มีผู้บ่าวมาจีบบ่
ก็มีตลอดล่ะ แต่มุกบ่เล่นนำ
นี่อย่าบอกนะว่าน้องมุกมักผู้สาว
บ้าบ่อยผา มุกก็แค่บ่ทันอยากมีแฟนซื่อ
เจคันน้องมุกอยากมีแฟนยามใดก็บอกอ้ายเด้อ
ๆเป็นหยังสิหาให้บ่
แม่นเดี๋ยวอ้ายสิแนะนำผู้ชายดีๆให้
บ่เอา เอ้ยแจง เห็นไอ้ผาบอกว่าเอ้ยแจงให้ไปเอิ่นมาบอก
เอานี่
ของฝากอีบ่เอ้ยแจง ขอบคุณจ้า
บ่ต้องขอบคุณดอก เย่แค่ฝากถือซื่อๆเดี๋ยวเย่ก็เอาคืนแล้ว
เอาอุตส่าห์คิดว่าเป็นของฝาก
เย่ล้อเล่นซื่อๆเย่ก็ซื้อมาให้มุกนั่นละแต่ว่ามันเป็นพวกเสื้อในกางเกงในนั่นแหมเย่ก็เลยบ่กล้าให้ต่อหน้าพวกผู้ชายนั่นแหมยิ่งถ้าเป็นบักผาแล้วเด้อมันเห็นมุกใส่ชุดงามๆมันอ้าปากค้างเลยแหม
แต่ว่าถึงไอ้ผาเอ้ยแจงเคยสงสัยอีหยังในตัวเราบ่
อืมสงสัยเรื่องอีหยัง
กะอยู่ซื่อๆไอ้ผาก็มาขออาศัยอยู่เฮือนเฮาแล้วแบบเราเฮ็ดการเฮ็ดงานอีหยังประมาณนี้นะ
ก็บ่ได้ล่ะ ผามันเป็นน้องชายของไอ้ยิน เย่ก็บ่ฮู้ว่าเย่ต้องสงสัยเรื่องอีหยัง มุกมีหยังบ่
บ่มีอีหยังดอก มุกก็แค่สงสัยน่ะ เพราะว่ามุกถามเลายามใดเลาก็บ่เคยให้คำตอบมุกเลย
อืมแต่ว่าเย่ว่าเย่มีคำตอบให้มุกอยู่เด้
อีหลีบ่เอ้ยแจง
เอียงหูมาเดี๋ยวเย่สิบอก
อ้ายผา
มีหยังน้องมุกคือเฮ็ดหน้าตาซีเรียสแบบนั้น
มุกฮู้แล้วเด้ว่าอ้ายเป็นไผ
เอ้าอ้ายเป็นไผอ้ายก็เป็นอ้ายเด้สิเป็นไผล่ะ
บ่ต้องมาเฉไฉเลยมุกฮู้ความจริงเบิดแล้ว
ความจริงหยังมุก
กะความจริงที่อ้ายเป็นตำรวจสายลับปลอมตัวมาสืบราชการอยู่นี่แม่นบ่
อ๋อน้องมุกนี่เบิ่งทรงนี่เบิ่งหนังหลายเด้เนี่ยมุก
มุกกะล้ออ้ายเล่นเป็นสละแต่เมื่อกี้นี่หน้าซีดเป็นไก่ต้มเลยเด้
อ้ายก็ย้านเฮ็ดอิหยังให้น้องมุกเครียดอีกอะนะ
อ้ายสิย้านเฮ็ดหยังถ้ามุกเครียดน่ะอ้ายบ่ได้มายืนอยู่นี่ดอกอ้ายหัวแตกแตะโดนแล้ว
โอ้เออน้องมุกว่าแต่น้องมุกมักผู้ชายในเครื่องแบบบ่
กะบ่เด้เฉยๆ
เรามักผู้ชายแบบไหน
กะใส่สูทผูกไทแต่งตัวเนียบๆแน่ก็ดีเด้อ
แล้วคันบ่ใส่สูทผูกไทแต่ใส่ใจแทนได้บ่
บ้าตลกหลายผาไปดอก
อ่านอหย่างอยู่น้อลูก
เมียกำลังอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนอยู่จ้ะพ่อ
โอ้ยคือขยันแท้น้อลูกสาวพอ
ก็ต้องขยันล่ะเนาะแม่บอกว่าคันเทอมหน้า เมียสอบได้คะแนนดีกว่าเก่าแม่สิให้รางวัล
โอ้ยจังสี่นี่เอง เออเอาเป็นว่าคันลูกอ่านหมองไหนบ่เข้าใจก็ถามพี่พอโลดเด้อ
โอเคค่ะสันเมียถามแล้วเด้อ
ถามมาโลด
ประเทศไทยมีจักจังหวัด
มีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดจ้ะลูก
แต่ว่าเมียนับได้แค่เจ็ดสิบห้าจังหวัด
เอ้า เป็นอย่างคือจังนับได้แค่เจ็ดสิบห้าจังหวัด
กับเพราะว่าบ่มีตัง กับบ่มีเลย ขอตังซื้อนมแน่
โอ้โห ลูกสาวพอขยันหามุกมาขอตังค์พอดีแต่น้อ เหม่งน้อยของพอ แจง ขายบักม่วงน้ำบอก
บักม่วงอีหยังไอ้ยิน
อกล่องเชียว
ฉันเรื่องอะไรยินนี่
ก็ทะลึ่งแล้วเนาะตามภาษาคนคิดฮอดกันน่ะนะ
เอ้า เมื่อคืนน่ะยังบ่หายคิดฮอดอยู่บ่
ยังเลย สงสัยคืนนี้ต้องฝากความคิดฮอดอีกจะคืนแล้วล่ะ ได้บ่จ้า
กันแล้วแต่ไอ้ยินนั่นล่ะ
แม่แม่
มีหยังล่ะลูก
คืนนี้เมียขอนอนกับแม่หน่อยบ่
เอ้าเป็นอีหยังอีกล่ะ
ถ้าคืนนี้มดกัดแม่อีกเมียสิตีให้
ได้เลยลูกป้าป้าเฮาเข้าไปนอนกันเถอะ
นี่ก็เดึกแล้ว มื้ออื่นเช้าจั่งเว้ากันต่อ บายครับ
ดึกดื่นเที่ยงคืนบ่หลับบ่นอน มาหลอยคุยกับสาวทางไหนอยู่น้อ
สาวใดล่ะน้องมุกหมู่อ้ายโทรมาถามว่าเป็นจั่งใดแหน่
แม่นบ่ เห็นมักมาหลบคุยเงียบๆจั่งซี้ตลอดเลย
นี่ตามอ้ายไปซุหม้องเลยบ่คิดอิหยังกับอ้ายบ่เนี่ย
บ้า ไผสิได้ตาม แล้วก็บ่ได้คิดอิหยังนำ
อีหลีบ่
อืม
นี่น้องมุก น้องมุกรู้บ่ว่า ราวเนี่ยเป็นอุปกรณ์ตากผ้า
ก็สิรู้ตั่วเนาะ
แล้วรู้บ่ว่าปลั๊กเนี่ย เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้า
รู้ล่ะตั่ว
แล้วน้องมุกรู้บ่ว่าความสำคัญของมันเนี่ย บ่ได้อยู่ที่ราวหรือปลั๊ก แต่ว่าอยู่ที่ว่ารักหรือเปล่า
มุกอิหยังของอ้ายเนี่ย ไปนอนดอก